มาค่ะ มาเร็วๆ <laughs> โอ้ย พี่น่ะเฒ่า โอ้ย พี่น่ะ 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 ซับลาบอยู่พี่น่ะ มาเด้อ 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 พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ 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 พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะจ้า ป๊าด ติโต โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> มาไปแล้วเฒ่า โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เพีย มาเร็วๆ ว้าย <laughs> พี่น่ะ บ่จักอึดเฒ่าเอ้ย พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ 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 เอ้ย พุ้นน่ะ มาแม่ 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 มาเด้อ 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 เด้อ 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 <laughs> ไปไสล่ะ ลมติ คือเงียบ โอ้ย เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โพดพ่ออีหลีแม่จ้า โอ้ แตก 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 โอ้ย <laughs> มาพี่ มาพี่ ฝนตกค่ำหัวแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแน่จ้ะ เอา เอา ฝนกะตกค่ำหัวคนแน่จ้ะ บัดเทื่อนี้ โอ้ ตาย ตาย กะซ่างจ้า พุ้นน่ะ บ่ย้านจ้า บ่ย้าน เบิ่งแน่นี่จ้า เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 อ้าว แฮ่ อ้า เหลืองสับลาบอยู่เฒ่าเอ้ย แค่เห็นเหมือนตั้งแต่คลิปผู้อื่นเขาเจ้า เพีย อันนั้นมาดึงเอาเห็ดอันหนังไก่นั่นสองดอกตั้งหม้อคออยู่น่ะ เพีย เธอสิเห็นบ่เพีย เคยเห็นแต่ในอันคลิปผู้อื่นเขาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดเลยพุ้นน่ะ โอ้ย เคยเห็นตั้งแต่ในคลิปเขาเจ้า ดอกเหลืองๆ เป็นป่าเป็นป่า มื้อนี้เห็นเองแล้วค่ะ ฮะ สแกต โอ้ อันนั้นก็ไอ้ที่เก่ามาเต็มมืออยู่บัดเทื่อนี้ <laughs> พุ้นน่ะ ฮะ ที่ฮีแล้ว ระวัง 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 พาสปอร์ต <laughs> พาสปอร์ตเพิ่นว่า มึงน่ะเฒ่า พี่น่ะ เคยเห็นบ่พุ้นน่ะ เคยเห็นบ่ ไปเอาหยัง ไปเอาฟิวเก็บตั้งพุ้น เอา ไปหยังอีก พุ้นหยังอีก อย่ามาถือ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ เอา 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 ข่อยสิถ่าย ข่อยสิถ่าย พุ้นน่ะ เพื่อนชายกับเพื่อนสาวเพิ่นหัวสุมกันแล้ว พระเจ้า พระเจ้านี่ เฮ้ย เคยเห็นตั้งแต่อันนั้นในคลิปผู้อื่นเขาเจ้า เก็บขึ้นมาเหลืองเป็นป่าสับลาบอยู่ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้คือกัน อุ้ย ตาสะออนบ่ <laughs> เป็นได อุ้ย ขามันแหม ปาด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้า เบิ่ง เบิ่ง อื้อหือ คักขนาด คักขนาดพุ้น เบิ่งมือปุ่มๆ ใหญ่ๆ แล้วจกเอาเห็ดพุ้นนะ ปุ้ย ขาคืองามแท้วะ โอ้ย อุดมสมบูรณ์คักหม่องนี้แม่เฒ่า คักเนาะ เอาคือบ่เว้าละมือม่วน เพื่อนสาวอึ้งจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อนสาวอึ้งบ่ปากบ่นั่นเลย เอาอย่าโยนคักจังซั่น เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด
อย่ามาจังหน่อยนะ
เฮ็ดคือเหมือนเสี่ยวเจ้าโยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มือปุ่มๆ ใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ
เอาก็ซั่นสิว่าเสี่ยวกันติ
เบิ่ง เอา เบิ่งเพื่อน เบิ่งเพื่อนสาวกับเพื่อนชายเพิ่น เฮ้ย เหลืองสับลาบอยู่บ่พุ่นแม่มัน สะใจเนาะเฒ่าเนาะ มันดีแล้วที่เฮาย่างมานี่ เฮาว่าคือจังหม่องทางนี้คือจังว่าเนี่ยขึ้นย่างขึ้นมาพะนะ ตื่นเลยบัดทีนี้ ฮะ สกัด ฮะ พุ่นน่ะเฒ่า เห็นบ่พุ่น เห็นพี่
ย่างหัวตำกันซะเนาะ
<laughs> ย่างหัวตำกัน สองคนนี่หัวตำกัน เอาตะกร้าบ่อันตะกร้า เอา ไอ้ทิดข่อยหัวซักหัวขวมพุ่นน่ะ อุ้ย พุ่นน่ะ
เพิ่นประคองขวดเบียร์เพิ่นเข้าชีวิตเลย
<laughs> ย่าน เพิ่นย่านอันปองเบียร์เพิ่นความเบียร์เพิ่นใกล้สิหมดแล้ว
เพิ่นแจกผู้นั้นผู้นี้เสร็จแล้ว
สะออนเนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะ คักแท้เด้พุ่นน่ะ พี่เอาเท่าแท้
เอ้ย นั่นโตละ
เอา ว่าจังซั่นล่ะ อันกล้องกะลายพ่อแม่พี่น้อง วังหนึ่งฝนอันนั้นรินห้ำใส่วังหนึ่งอัน อ่ะ
Hold den.
โอ้ยเนาะ แต่แม่นเจ้าย่านตั้งแต่มันเหี่ยเนาะ <laughs> มันเหลือหน่อย
เราน้อยเบิดแล้วว่าเราเนาะ
มันสิหมดบ่แม่นหมดแล้วติเฒ่า คักเสียเด้อ จ้ะ หัวสุมต่อไปจ้ะ มึงเช็ดหน้ากล้องจ้ะ ฝนมันตก ฝนมันตกรินใส่แม่จ้ะ
เนอะ
แตกหักบ่ มันสิมีเป็นจุ่มอีกเด้อน่ะ คันเราย่างอันบ่ แฮสเกต
Come on.
มันสิเกิดเป็นกลุ่มอีกอยู่เด้อเฒ่า เพราะว่าคันมันได้เกิดเป็นกลุ่มมันก็สิเกิดเป็นกลุ่มอีกเห็นไหม แต่ว่าสุดยอดเลยกลุ่มนี่นะ โพดโพอีหลี
กลุ่มเดียวเต็มกระตา
โอ้ย จนว่าได้ฮ้องเสียงหลง แนมไปแล้วเหลืองจุ่มพูนอยู่ แม่เฒ่า เพียเห็ดกองหนึ่งบ่มาเอาตินี่
เอา
มาสร้างว่าสวยเลือกได้ <laughs> เห็ดกัน เคยบ่ เคยเก็บเห็ดเป็นกองบ่ เคยบ่ <laughs> มันนี่สวยเลือกได้ ถ้าเป็นยางเพิ่น <laughs> เพิ่นได้เก็บ เพิ่นได้ฟิว
บ่เอาก็ได้เด้
บ่เอาก็ได้เพิ่นว่า ใจเย็นเฒ่า อย่าว่าจังซั่นเถาะไป
บ่เอาก็ได้เด้ นี่เขียนเด้ ถิ่มไว้นี่เด้
เฒ่า มา เอามาตะกร้า เขาสิถือซอยดอก พออีกจัก
Jeg har kun én cigaret tilbage.
ปูน อันย่านตั้งแต่อัน โอเค โอเค บ่ฟอคือ
Det er ikke så godt.
นาย นาย มีละฮอน เบิ่ง ปาด เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เฮ้ย
เบิ่งขาเรา
อุ้ย สะออนตะขานี่ล่ะ บ่แม่นหยังดอก
จ้ะ อัน
ดอกเพิ่นก็งาม
ดอก
ดินเขาเจ้าซุ่มดีดี โอ้ย
เบิ่งขา
มื้อนี้อันนั้นได้ฟิลเก็บเห็ดคัก บ่เอิ้นฮอดพี่พร บ่เอิ้นฮอดมาดามแพท <laughs> มาดามเห็ด มาเด้อจ้าเด้อ
<laughs> Ej, nu gider jeg snart ikke mere.
เอ้า คือว่าจังซั่นล่ะ Vi fuld vogn, så går vi, skat.
Fuld vogn?
Ja.
Den der?
Ja.
Det var sindssygt.
Jo,
det tager 2 timer.
เบิ่งจ้า มา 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 ปัดเทนี่
อันนี้หมู่ตุ้ม
ๆ หมู่ตุ้ม
Ja.
ห้าสี่ สเก็ต ห้าสี่
Jeg har faktisk godt fundet nogen nu. Jeg kan bare ikke lige huske, hvor.
เอา <laughs> ซั่น ให้ทิดว่าซะกัน ฉันกับพ่อคือกัน จักฉันไปเห็นอยู่หม่องใด ฉันละลืมเพิ่นว่า <laughs> เออ
Jo, dem har jeg plukket.
เอ้า
Faktisk. Dem har jeg plukket.
จะว่าอีกละเจ้า
Ja.
อันนี้ เก๋แค่ซ่อนที่สเก็ต
Ej, den er jo giftig.
นั่นเถอะ ดอกน้อยๆ ก็เลาะแค่แหละเนาะ งามแต่ละ
เอาให้เบิดเลยซะ
บ้านบ่ได้อยู่ใกล้ป่าเห็ดเด้อจ้าเด้อ คันเก็บก็ต้องเก็บเอามันให้มันคักๆ พุ้นแล้วจ้า ไปต่อ เนาะ โอ้ เบิ่งแน่จ้า มาแล้ว มาแล้ว ฟ้าว มือกล้อง อุ้ย แป๊บแป๊บเดียวแป๊บ มือกล้องแวะแป๊บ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 นึง มือกล้องแวะแป๊บแป๊บนึง มาแล้วจ้า มาแล้ว ใส่ อ๋อ บัดเทื่อนี้
Herovre.
อุ้ย ปัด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  แม่มันนี่ปาด แม่มันนี่กันยา มาดิ
เขาย่านเขาเหยียบมาหันเขา
อื้อหือ ปัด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  โพดแล้ว โพดแล้ว มาสร้างว่าจังสี่แท้บัดเทื่อนี้ งามคัก อู้หู เฮ็ดจังใดเอา เฮ็ดจังใดเอา พ่อแม่พี่น้องคะ เบิ่งได้ไหม อื้อหือ
Det er godt.
แม่มันนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่จ้า เห็นบ่นี่ เจ้าก็จะแม่นผู้แน่ กันยาเบิ่งแน่
โอ้
เบิ่งแน่ เจ้าเบิ่งแน่ โอ้ย โอ้ย คักจะได้แล้วนี่ เฮ็ดจังใดเอานี่แม่ อื้อหือ
ย่านเจ้าของถอยเหยียบบ่พ้องกัน
เบิ่งเด้อ จะเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิถ้าเอาเห็ดกลุ่มนี้จักบาทกัน แป๊บนึง แป๊บ โอ้ย จักสิเอาหม่องใดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันสองกัน สองอัน สองจุ่มนี่นะ พู้นน่ะ ป๊าด ทำไมทิศก็คือกันพู้นน่ะ เบิ่ง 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 ตาสะอ่อนบ่จ้า
สะอ่อนอีหลี
เอ้า คือว่าจังสลัม อ้าว อย่าโดดมา โอ้ เดี๋ยว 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 ฟัง เห็นอยู่ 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 เอาตะกร้ามาไว้ใกล้ๆ แล้ว แล้วโยนใส่ได้แล้วนี่
มีแต่เห็น เห็นแต่ว่าปลายเห็ดไปครึ่งหนึ่ง
สารวันอยู่นำดอกเห็ดนี่ล่ะจ้ะ มึงสิไปเอาจุ่มนั่น จ้ะ <laughs> จ้ะ สิเอาจุ่มใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ มันบ่แม่น เบิ่ง นี่จุ่มหนึ่งนี่ ที่เห็นอยู่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ
คืออันเห็ดละโงกบ้านเฮาค่ะ กินดีเหลืองเอออยู่
อื้อหือ
ดอกมัน
Hvor det går i stykker for jer nogle gange der.
โยโย่ โอ้ย จุ่มเดียวเลยนี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาทิตย์เพิ่นแห่งอันนั้นเร่งเมืองแค้นสิไปขนของจ้ะ ก็เลยว่าสิฟ้าวไปใส่ ให้มันเห็ดเต็มตะกร้าก่อน เต็มสองตะกร้านี่เป็นบ้าติละว่า บ่บ้าแล้วว่าซั่น สงสัยอันเทวดาเพิ่นเห็นใจเพิ่นก็เลยอัน
ฟ้าวให้เต็มกะตา
เพิ่นก็เลยอันฟ้าวให้เห็นเห็ดพะนะจ้ะ เพิ่นซุกใส่ป่าเห็ดพะนะ <laughs> แม่นได้อจ้า เว้าเล่นเด้อ
ดอกที่
เคยอันน่ะ ข้าวที่แล้วอันว่าเก็บเห็ดเป็นกองจ้ะ อันข้าวที่นี่เนี่ย อันนี้บ่มีไผเก็บกองไว้ให้เด้อจ้ะ เห็ดมันขึ้นกองกันอยู่วะนี่
นี่
นี่เราก็ฟินน้ำห้อยมัน
ฟินนั่นแหล้วเบิ่งนั่น เก็บไปเก็บมาน่ะคุกเข่าแล้วพุ้นน่ะ เจ้าเห็นบ่จ้าพุ้นน่ะ ไอ้ทิดจอยมื้อนี้ สุดท้ายเพิ่นน่ะเล่นโตมื้อนี้ เพิ่นน่ะหัวซักหัวขวมลงพุ้นน่ะ ซอยเก็บเห็ดเพิ่นม่วนพุ้นน่ะ มื้อนี้จ้างเบียร์หลายป๋องจ้ะ
เบิดเป็นถังแล้วอะ
สิหมดแล้ว
ใกล้สิ เบียร์สิเบิดแล้ว กวนเมียแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อยากเมือแล้ว เงือดไหล อันนั้นเอาไปใต้ต้นไม้ เอาไป
เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
มาเอาก่อนนี่ซะ
เก็บ
อุ้ย มันโพดอีหลีเด้ มันเกิดเป็นกอแม่ เบิ่งแหน่ มันสุมหัวกันเกิดอยู่
สุมหัวกัน บ่แม่นสุมหัวกันเว้าเด้อจ้ะ สุมหัวกันเกิด
อันนี้สุมหัวกันเกิดอีหลีจ้ะ บ่แม่นของข่อยอีหลีนี่แหละ โพดโพบักโม่บักแตง เบิ่งแหน่นะพุ่นน่ะ อุ้ย
บ่แม่นดอกเดียวเด้อจ้าเด้อ
ตก 20 กว่าดอกพุ่นละจุ่มนี่นะ
นั่นน่ะ
งามคัก งามแน่
จ้ะ ดึงแฮงบ่ได้จ้า เดี๋ยวนางซ้ำ
ดึงแฮงบ่ได้ เดี๋ยวได้กินป่นเห็ดอยู่หม่องป่ามันพอดี
ป่นอยู่นี่เลยจ้า
ป่นอยู่นี่นะจ้า ป่นอยู่นี่ พร้อมกับขี้เหงื่อพอดีจ้ะ อื้อหือ อุ้ย ตาสะออนดอกเห็ดเนาะ บ่เคยคิดเคยฝันว่าสิได้เก็บดอกเห็ดงามปานนี้จักเทื่อ นึกว่าสิไปเคลียร์เป็นหน่อเป็นหน่อมันเอา สัตว์ทั้งนี้ว่าติ ที่ไหนได้
คักขนาด
พุ้นนะ เพื่อนสาวกับเพื่อนชายเขาเจ้า ตอนนี้เขาเจ้าสั่งกันหันหลังให้กันแล้ว
ทำไมเธอไม่หันมาก่อน
ทำไมเธอไม่หันมาก่อนติ เฮ้ย พุ่นนะ ปานนั่น ปานปลูกไว้เนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน มาสุมหัวเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เห็ดก็สุมหัวกันเกิด คนก็สุมหัวกันเก็บจ้ะ อุ้ย มื้อนี้ <laughs> พุ่นนะ เบิ่งไอ้ทิดจอยพุ่นนะ ออกสื่อบ่ได้ ต้องเอิ้นไอ้ทิด เอิ้นไอ้ทิด เพิ่นบ่รู้หรอกว่าเฮาเว้าถึงไผ คักเด้พุ่นน่ะ
เอา บ่แม่นตัวเหยียบติเฮ้ยนี่
อิหยังอยู่ไส
เพื่อนเหยียบ
<laughs> เอาอีกแล้ว พังหมด โอ้ย <laughs> ก็เอิ้นกัน กันก็แล่นหูหลูบมาโลดเพื่อนเด้ กันก็บ่เห็น ไปจ้ะ เบิดละไปละมองไอ้ทิดน่ะ
คุกเข่าปานนั้น
สิขอเห็ดแต่งงานแล้วโลด
ไหนมันอ่อนเน่าอะ
ไป พวกเธอสิไปคุกเข่าหม่องใดอีกวะเท่านี้ แม่นอยู่บ่ หรือเว้าเล่นเว้าอีก ไปไหมกัน <laughs> เล่าน่ะ เล่าน่ะสิหาเต็มที่แล้ว เพราะว่าเราอยากกลับบ้านแล้ว ยาสูบเราสิเบิดแล้ว อื้อหือ ปาดดอกเห็ดแม่ งามปะทุ
เตะ
Sorry, sorry, sorry.
โซโซปัก
เอิ้นกันมาเก็บเห็ดแล้วหลอกเตะกันว่าติเพื่อน
เสยข้างคนสิได้
ข้าง
เอาเมียกูคือบ่มาฮอดบ้านจักเที่ย พะยวันได้ ไปได้แท้ส่งกันโรงพยาบาล
เอิ้นปอติ๊กตึงมาอยู่ป่าเห็ด
พี่พอ พี่พอ เอาบลังสุด
เอิ้นกันมาเก็บเห็ด เตะกันในป่าเห็ดปะติ
Det er tit, så skal man lige gøre sådan her, ikke også, skat? Så ligger det lige under.
สะออนดอกเห็ดจ้ะ โพดโพบักโม่บักแตงค่ะ เอ้า อื้อหือ หน่อยๆ เน่ๆ พุ่น
Ja, herovre. Der.
กินไปเก็บเห็ดไปตดแตกเลย
เออ อันเสียงอันเกือบเฮา
เอาสิ
นึกว่าอันไอ้ทิดตดบ่แม่นจ้ะ บ่ได้แจ้งเสียงรองเท้า
Ja, jeg sgu ikke så.
เสียงอัน
Feminin, altså. En mand.
ถ้าเราเก็บเห็ดคือกับเฮาตัวเฒ่า ถ้าเราจกไอ้เห็ดมือปุ่มๆ ใหญ่ๆ แล้วนะ เอา
Ganja. En lille gris.
เงินยา
En lille grisebasser.
คักแท้ละจ้า มาพอ นี่
โอเค
Hårdt arbejde, ja. Det er godt, Brian, han er, den er ikke tålmodig til.
ว้าย คันไอ้ทิดเปลี่ยนมากระสุนปลาแตกเท่านั้นแหล้ว
เว้ย อันบ่ห้ามไปไสนำเด็ดขาดเด้ ตีกันนะครับ
<laughs>
ไปไสก็ซ่าง หันไปเรื่องจังซี่ อย่าเล่าไปนะ เล่ากวนเนอะ
มันยังบ่ทน ดอกงามเนาะ
Jeg synes altså, du skal tage og prøve at tørre dem, ikke? Og så skære roden af, og så børste dem. I stedet for at lægge dem i vand. Fordi der sgu da meget af smagen af, når der er sådan at lægge dem i vand. Det har jeg bare
เอาหัก เห็นบ่ ซ้ำนี่ก็หัก
set på fjernsyn.
Den er ikke helt læn, jeg kan ikke lide det, fordi der er jord stadigvæk i.
Det er skovbund.
Ej, det
Det er der, al smagen er.
Boy!
Fin den der, der er, da, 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 da.
งาม